เนี่ยดูดิ อุ้ย
面白い。
<laughs> อุ้ยเขามีสูตรม้วนนะ ใครเล่นเซนโดเอาไปใช้นะครับ บล็อกยากนะอย่างนี้ บางคนเราไปเจอเทคนิคเขาเล่นไม่ไม่ได้หลากหลายมาก เราเราจับทางได้มันจะ jump block ง่ายนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาเล่นเก่งนะ เออเขาจะมีจังหวะที่ดีอ่ะเราจะบล็อกเขายากนะครับ เพราะ jump block นี่คือเราต้องเดาเขาก่อนว่าเขาจะทำอะไรนะ เอาไว้ตบ rank ล่างๆได้อยู่ rank บนๆนี่จัมไปบางทีก็ไม่ต้องกดบล็อกค้างก็ได้นะครับ รอจังหวะ ถ้าเราพลาดนะ ตบมือให้นพรัตน์ครับผม อ่า คอมเมนต์นี้พี่จะอ่านให้ฟังนะครับผม จากนพรัตน์นะครับ การฝึกก็ดี แต่ถ้าอยากเก่งแบบรวดเร็ว ต้องดูคลิปของทำลายล้างไปด้วย จะเก่งขึ้น เก่งแบบเร็วขึ้นนะครับผม คำคมมากนพรัตน์ ตบมือให้ ช่วยกันขายของนะ ขอบคุณมากครับ ขายของดีมีคุณภาพ <laughs> เก่งมากครับนพรัตน์เก่งมากครับ ถ้าพี่รับ อ่า แผนกขายตรงนะ พี่จะติดต่อนพรัตน์เป็นคนแรกเลย จัดให้ดีครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ ยอดชาย อุ้ยขอโทษ ขอโทษ ขอโทษ ลืมไปมัน มันม้วนต้องตบไวกว่านั้นนะ ช้าไปหน่อย
もらった。くそー。
โอ้โห ไม่ quick layup ให้เซนเตอร์เขาล้มด้วยเมื่อกี้ เสียดายว่ะ ขอบคุณที่ติดตามครับ ศิวกร โอ๊ะ โดนไหม โอ้โห ไม่ถึง ขายของดีมีคุณภาพ ใช่ อ่านซ้ำนะคอมเมนต์
俺に集めろ。
ฮึบ
どうだ、また決めたぜ。
เราจะเล่นวงในสักพักหนึ่งก่อนนะครับ ให้เขาตายใจแล้วค่อยยิงนอก
じゅうねん早いわ。
อุ้ยเทพ ช็อตนี้ตบติดมือ โอ้โห ตัดบอลได้สองรอบไม่ได้บอล โดนเลยครับ
参ったな。
อุ๊ยขอโทษ ขอโทษ กดหน่วงนานไปหน่อยจะหลอกชุด โอ้ย
何？
โอ้โห นิวบล็อกเทพว่ะ มันอีเคกามิอ่ะพี่ยิงวงนอกไม่ได้
くそー。
มันค่อนข้างโหดไอเคกามิ
もらった。嘘。
นี่ไงเซนโดล้มไปดิ
どうだ、また決めたぜ。
ใช่ถูกต้องครับผม ช่วยกันขายของเอาเร็ว ทำยอดกันหน่อย เฮ้ย เซนโดโคตรไกลเลยท่านี้ ใครจะตามไปบล็อกได้ ม้วนไกลมากอ่ะ
もらった。
สวยครับ ต้องงาน
恐ろしいやつ。
บังไว้ บังไว้ แบกิว บังไว้ <laughs> โคตรชอบเลย มีเอาตัวเบียดด้วยนะ
どうだ、
ไม่เดินนะบังเขา
また決めたぜ。
ไอเซนโดมันทำยังไงไม่รู้ว่าท่าเมื่อกี้ เพิ่งเคยเห็นนะครับ ม้วนม้วนแบบออกไปไกลๆ เมื่อกี้มันไกลกว่านี้อีกนะ ไกลแบบตรงนี้เลยอ่ะ โคตรไกลอ่ะ มันม้วนยังไงไม่รู้นิว พี่เพิ่งเคยเห็นคนทำนะ
もらった。
ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
เออ โคตรไกลเลย อุ้ย รบกวนรุนแรงไปดิ อีเคกามิมันยิงกับมันไม่ได้นิว มันรบกวนเยอะ
อืม
มันเป็นตัวรบกวนอ่ะ มันมาเพื่อสิ่งเนี้ย เนี่ยดูดิ อุ้ย
面白い。
<laughs> อุ้ย เขามีสูตรม้วนนะ ใครเล่นเซนโดเอาไปใช้นะครับ บล็อกยากนะอย่างนี้
俺は
เอาแล้ว
俺の仕事をする。
ตบติดมือของจริงนะอันนี้
勝負はこうでなくちゃいかん。はっ、
そうやすやすとダンクなどさせると
来い。
เมื่อกี้พี่ผมเล่นเฟลไปหน่อย
思うなよ。
ไม่เป็นไร แต้มเราตามสองแต้มเอง
もらった。
อะไรนะเอาดิพี่ใช่
จัดให้ดิครับ โอ้โห เหมือนโดนเลย พี่รอเก็บบอลเต็มที่เลยเมื่อกี้ โอ้ย เซนเตอร์เขาล้ม เซนเตอร์เขาล้มแล้วกดกดดังไม่ติดนะครับเมื่อกี้
ナイスパス。
เอาไปเถอะ <laughs> อืม เอาไปเถอะ ส่งได้แล้วพี่มี ulti สวยครับ
容赦するなよ。
สวยนะเรียก ulti เขาได้หนึ่งอัน
どうだ、また決めたぜ。
เออเซนโดมันเลโหดมากเลยท่านั้นน่ะพี่เพิ่งเคยเห็นคนใช้นะ ไม่รู้เนี่ยเนี่ยเนี่ยโคตรไกลอ่ะ
前
<laughs> อ่าโดนแบ็กกิวอ่ะ แบ็กกิวบอกก็มาเลยครับผมเห็นหลายทีแล้ว
どうだ、また決めたぜ。
โดนไมแบ็กกิวตบไปแล้วนะเมื่อกี้เซนโดท่าเลอัพสุดเทพของเขานะครับ โคตรไกลเลยดูดิคือเขามีสูตรเลนะแบบเลไกลแบบนี้นะตบยากมาก เพราะส่วนใหญ่จะยืนกันใต้แป้นนะ ถ้าไม่ใช่ ไม่ใช่กอริลล่านะครับกอริลล่ามันตกไปข้างหน้านะมันมันจะบล็อกได้ไกลกว่าปกติ
どうだ、
ถ้าไม่ใช่ตัวละครนี้นะบล็อกเขายากมากนะเซนโดท่าเลเมื่อกี้
また決めたぜ。
เจ๋งเลยอ่ะ
どうだ、見たか。
เชิงหนามากเลยนะ
ต้องยืนออกมาหน่อยเออพี่
ถ่วง ที่มีติด
มี ถ่วง พี่เล่นเซนโดไม่เป็น
もらった。
เห็นแล้วท่านั้นแล้วอยากเล่นเลยนะมันโกงนะ เขากลัวโดนสามป่ะอีกทีนิ้ว
王者海南をなめんな、あんにゃろう。
เรียบร้อยพี่ว่าแล้ว พี่ว่าแล้วของมันต้องโดน ต่อเวลาโอเคอยู่ สู้เขา
ナイスパス。
เราจะได้ดาวแบบง่ายๆไม่ได้นะประเดิมไปก่อน
もらった。
ประเดิมไม่ทัน ประเดิมไปก่อนสองแต้ม
王者海南をなめんな。
อืม
俺が今年のナンバーワンルーキーだ。
ดาวมันได้มาง่ายๆไม่มีนะครับแรงนี้ยากทุกตา โอ้โห เอาแล้วเอาแล้วจะม้วน จะม้วน
面白い。
โอ้มันม้วนเก่งจังอะ ท่าเดิมรัวๆเลยนะ
ต้องสติล ต้องสติล
เออมันไม่เลี้ยงสติลยาก
ナイスパス。
สามสิบสามวิ
ถ่ายของยิงเข้าไป
ถ่วงให้เขายิงยายิงช้านะครับไม่ใช่ยิงยานะยิงช้า
勝負はこうでなくちゃいかん。
โอ้โหตบมือเปล่านะครับจังหวะนี้ โหดเกิน อือหือโคตรน่าโดนสิบเก้าวิพี่มีอันติมั้ง น่าจะมีนะจำไม่ได้เอาไม่มีว่ะ สามแต้มได้สามแต้มไปนะนิว
俺は
โอ้ยโอ้ยใจหายวับเลย
俺の仕事をする。
นึกว่าโดนซะแล้ว ทำแต้มได้ทำไปเลยนะนิวเต็มที่เสมอ
ナイスパス。
อืมเสมอว่ะ
容赦するなよ。
ขอบคุณที่ติดตามครับฟลุก ต่อเวลาสองรอบแล้ว อะไรจะเดือดกันขนาดนั้น สวยครับ
面白い。
สนใจแบมหน่อย แบมไม่ได้พิมพ์อะไร พี่จะสนใจยังไง ฮัลโหล โดน สวย สวยงาม เอาแล้ว ทำแต้มได้ทำแต้มนะนิว ถ้า ถ้าเขาล้มแล้วอันติได้ อันติจัด
そう。
โอ้ยเสียดาย หน้าอันติ
本気を出すぜ。
ก็ ก็ เอ่อ แบกิวมีอันติปะ กดหัวใจพี่หน่อยถ้ามี อาการของคนเหงา
どうだ、見たか。
ทีลูกจะแพ้บล็อกโจรจัง เออ ใช่เขามีพลังแฝงนะ ไม้ตายพร้อมแล้วนะครับ แบกิว อัดหน้าไปเลย ให้แบกิวอัดหน้าไปเลย เอา ใกล้ๆเน้นๆ
全国制覇
ตูม
任せろ。
เสร็จเราแล้วนะครับ สี่แต้ม ยังไงเขาก็ไม่ทันนะ โดนเนี่ยครับ
参ったな。
มาม้งมาม้วนอะไรปาดหน้าด้วย
俺に集めろ。
มาพี่ยิงสามแต้มโชว์
やるぞ。
จัดให้นะครับผมจังหวะนี้โล่งๆ โอ้ไม่ลง รูนไม่ถึงนะครับ ยิงสามแต้มไม่ลง เรียบร้อยชนะ จัดไป ยี่สิบสอง แต้มนะครับ รีบาวด์สอง บล็อกสอง